มาสนใจนะสนใจเรื่องของร่างกายเรื่องของกายอยู่เลย มันจะได้เห็นนี่เห็นด้วยตัวเองชัดๆเลยว่ามันโอ้ หนักหนาดูเหมือนกันนี่ การเกี่ยวข้องกับร่างกายการดูแลร่างกาย ดูแลร่างกายเนี่ย มากหนัก หนักมากแต่คนไม่รู้ตัวไม่เคยสนใจ ไม่เคยสนใจมาพิจารณาในเรื่องผมผมก็เลิกหนักเลย แยกเป็นชิ้นเป็นส่วนแยกเป็นอันออกมาดูขี้บักท้ายดู หาไอ้เรื่อง หาทางที่จะแก้ แก้ความเห็น แก้ความเห็นผิดแก้ความสำคัญผิด อืมใช่ ใช่ ผมบอกสอนตัวเอง ให้มันมีความเห็นที่ถูกต้อง หรือว่าให้จิตมันเป็นสมาธิ ให้มันพลิกจากมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด เห็นผิดจากความจริง เห็นผิดจากไอ้ความจริงอยู่นี่ก็ไอ้หลงงมงาย ในเรื่องของกายของตนเนี่ย มันก็ดี ถ้าอยู่สุขสบายนะสุขภาพดีไปหมดเลยมันโอ้มันจะไม่ค่อยสนใจ อย่างไร จะไม่สนใจเรื่องอัดเรื่องทำ เรื่อง เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ให้เห็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะ บอกว่านาอยู่พิจารณาอยู่เราเห็นนี่เราเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขึ้นเพราะหน้าเพราะ ของสติและของปัญญาเนี่ยนะ แล้วก็มันไม่ว่าอะไรเนี่ยจิตใจมันก็ยังตั้งมั่น รับรู้นี่คือเป็นผู้รับรู้ เฉยๆเป็นผู้รับรู้ที่ดี หรือว่าเป็นผู้ฟังที่ดี ฟังกิริยาอาการ เรื่องของกายเรื่องของความคิดเนี่ย เป็นนักฟังที่ดี ฟังเฉยๆฟังแล้วแค่นั้น ดูเฉยแค่นั้นเป็นอยู่อย่างนั้น ก็อึดอัดคนก็ไวมันนะต่อ ไปเห็นของที่เขาเป็นมะเร็งท้องโตๆอยู่นั้นโอ้โห แต่ว่าลมไงกระแสลมมันอัดอยู่ข้างใน มันออกไม่ได้ ออกไม่ได้ พวกเป็นมะเร็งในท้อง กินข้าวก็มันก็เลยกินได้น้อยลมมันมันไงมันตีอยู่ ลมมันกำเริบลมในท้องลมในไส้มันปวดไปหมด เป็นอย่างนั้น น่าดูก็เลือกเวทนานะนะ เหมือนกัน ถ้าเรามาคุ้นเคยกับ การ ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของขันธ์ห้าของกายเรื่องของเวทนา เรื่องของจิตนี่ ในความเป็นเองของเขา เป็นธรรมชาติที่มันปีอยู่เป็นอยู่เอง ไม่มีใครที่จะไปเปลี่ยนไปแปลงอะไรได้นะไม่ใช่ว่ามันจะไม่ให้มันเจ็บไม่ให้มันปวด ทำบุญให้ทานเอากันจริงเลยเพื่อจะให้ร่างกายตัวเองตัด อะไร มันจะเป็นไปได้ยังไง มันประกอบด้วยธาตุ ธาตุ ถ้าภาวะธาตุจะสิ้นไปเสื่อมไปได้ไหม เสื่อมไป ดินที่มันเสื่อมจากไอ้อินทรีย์วัตถุทั้งหลาย ต้นไม้ขึ้น อะไรไปขึ้น เลยกลายเป็นดินที่มันทุพพลภาพ หาประโยชน์อะไรแทบไม่ได้เลย กัน ใครเหมือนกัน นี่นั่นแหละตัวจะหาประโยชน์อะไรจากมันไม่ก็ได้ จะเอาไปใช้ก็ไม่ค่อยได้ไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์ มันตกมันจะทุพพลภาพ ตาก็ดีหู จมูก รับรู้เรื่องกลิ่นของอะไรก็สักไม่ได้หนามันคง ผิดพลาดหมด เราผิด ได้รับกลิ่นขึ้นมา กินนั่นกินนี่ดิ เมื่อกี้ผิดผิดพลาดไปเลยมันไม่ใช่ ตาก็เหมือนกัน มองเห็น อะไรก็อาจจะขัดกันได้หมด มันเป็นเรื่องของการสิ้นไปเสื่อมไป เป็นไปในอะไรทำนองนี้มันเป็นเหมือนกันทุกคนนั่นแหละ เป็นเหมือนกันทุกคน มันจะไม่กันก็เฉพาะผู้ภาวนา อาจจะมีความเห็น ที่ต่างไปจากผู้ที่ไม่ภาวนา ผู้ไม่ศึกษาก็ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ จะมีความเห็นวิปริต วิปริตคือมีความเห็นแย้งอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องการไม่ปรารถนา จะแก้ไขกันอยู่ตลอดเวลา อยู่อย่างนั้นเอง สังคมทุกวันนี้เทคโนโลยีมันเจริญขึ้น มันเปลี่ยนได้เปลี่ยนสมัยได้ จะทำให้มันเป็นยังไงก็ได้ใบหน้าของตัวเอง รูปร่างหน้าตาอะไรพวกนี้เปลี่ยนแปลงได้ ในเทคโนโลยีทุกวันนี้ เมื่อไงก็ทำได้ชั่วคราว หลอกตัวเองได้ชั่วคราว หลอกตัวเองได้จะก็หลอกผู้อื่น เป็นอย่างนี้เรื่องของสังขาร สังขาร สังขารคือความคิดความนึกคิด จะหลอกตัวเองซะก่อน หลอกตัวเองสำเร็จแล้วก็ไม่ไปหลอกผู้อื่นได้ อยู่ได้ มันก็อยู่กันไปได้ในโลกในสังคมนี่ เขาอยู่กันได้ ในลักษณะนี้แหละ เขาไม่เอาความ จริง ตามความเป็นจริงออกมานำเสนอเท่าไหร่เพราะมันการยอมรับ ไม่ไม่เอา ไม่เอาเลย เขาก็ต้องอยู่นั่น ไอเรา ผู้ประพฤติปฏิบัติผู้หัดมา มันก็อยู่อย่างเราแบบนี้ เราจะเอาไอ้ที่เรารู้เราเห็นเนี่ยออกไปให้หยิบยื่นให้ผู้อื่นให้เขาจะไม่เอา ไม่เอา โอ้ยหาหลายที่เขาบอกเราไว้เลย ในสุดท้ายเราก็จะตกใจอะไรใครเขาไม่อยากฟัง ไม่ได้ เขาไม่เอาเขาไม่ต้องการเขาไม่ปรารถนา แต่เขาจะเป็นความมีอมตะของชีวิต ของเขา ต้องการแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างเดียวไม่ต้องการความเสื่อมความเสื่อม ไม่เอา เขาก็เป็นอย่างนั้น ทีนี้หลักธรรมคำสอนในเรื่องของพุทธศาสนาเนี่ย จะไป สอน คนทั่วไปเลยมันคงไม่ได้ ทำไม่ได้แล้ว นอกจากผู้ที่มีนิสัย มีการอบรมบ่มนิสัยอยู่ อยู่เรื่อยๆ คือเขามีเจตนาของเขาแล้ว เขามีบุญมีกุศล มา มา แล้วก็ความดีเนี่ย ความดีที่ได้กระทำมาชาติก่อนปางหลัง ความดีที่เกิดจากการ ศึกษาเนี่ยนะศึกษาเข้าใจเรียนรู้ พัฒนาตัวเองด้วยศีลธรรม ด้วยศีลด้วยธรรมนะ เมื่อแตกกายกับหลักขันธ์แล้วเวียนว่ายตายเกิดมัน เมื่อเกิดมาแล้วไอ้ความดีมันก็จะตามมา ความดีก็ตามมา สิ่งที่ทำไว้ สิ่งที่ตัวเองปรารถนาไว้ มันก็จะตามมา แล้วก็มันเกิดขึ้น ให้เราได้เห็นอยู่ในสังคมนี่ บางทีเราเห็นแล้วก็คิดเอาเอาเองเราเนี่ยแหละโอ้เขาคงจะมีบุญ คนมีบุญมาเกิด คนมีบุญมาเกิดเนี่ยจะยืนอยู่ท่ามกลางของสังคม ในลักษณะเนี่ยไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยนะ เพราะจิตใจน้อมเอียงไปในเรื่องของความเสียสละ มาแต่ชาติก่อนบางครั้งแล้ว เราสังเกตสังเกตดู ในสื่อสังคม อย่างนี้ งานไปได้อย่างไม่เหน็ดไม่เหนื่อย พวกเป็นนักร้องขยัน ขอให้ ขอให้ได้ร้อง เพลง ขอให้จำแนกแจกจ่าย เขาเรียกว่าทานให้ทาน มีเสียงมีเสียงเป็นทาน ให้ทานแก่ผู้ฟัง ให้ความสุขกับเขา นี่ในลักษณะนี้แหละคนที่เขามีการมาเราเป็นมา ในชีวิตก็ต้องอยู่กับการเวียนว่ายตายเกิดนะนะ การเกิด นี่แหละข้อข้อ ถ้าเราชอบ แบบไหน ก็พยายามสม สร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็ปรารถนาเขาไว้ ปรารถนา อยากจะให้ ในชาตินี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ถึงก็เป็นไปได้ก็ไม่มาก ไม่เป็นที่ใจ พอพอใจแล้วก็จะมาประสบความสำเร็จเลย เพราะระยะเวลาของร่างกายเนี่ยมากมาก เออที่อายุอยู่ ทำอะไรไม่ได้แล้วก็หมดอายุไป หมดอายุได้ไงนะ เพราะว่ามันมีเหตุสาเหตุของการตายหลายอย่างเลย ไม่ใช่ว่ามันจะอยู่ไปได้จนร้อยปี เจ็ดสิบปีแปดสิบปีถึงจะหมดอายุไป ในลักษณะนั้นบางครั้งไม่ใช่บางทีมันก็มามาป่วยตายซะก่อนก็มีเงิน หลวงตาเนี่ย หลวงตาได้รวมลูกการมาไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องของร่างกายเนี่ยนี่ บางครั้งมันถ่ายแต่ถ่ายมากคนเรา ถ่ายวันทั้งคืนนี่ถ่ายสองวันทั้งคืน อะไรอย่างเงี้ยถ่ายตลอด ดื่มน้ำเข้าไปถ่าย อะไรตกไปถึงท้องไม่ได้เลยถ่ายอย่างเดียว ถ้าไม่ถ่ายมันก็ที่เจียนออกมาถ้าลำไส้อักเสบนี่ มันเป็นอยู่อย่างนี้สิสองวันสามวันแล้วเดี๋ยวมันไม่ตาย ไม่หมด หมดเขาว่ามันก็ชอบตายนะอะไรนะ ไอเรามันเป็นบ่อยนี่ เมื่อมันเป็นมาไม่ก็ อย่างเดียวก็ ต้องตั้งสติรู้มัน ตั้งสติสมาธิ หมดรู้ อย่าจิตมันเหินห่างจากสมาธิคือความตั้งใจ เรามีตั้งความตั้งใจมั่นรู้ตัวอยู่ เวลานี้มันเกิดอะไรขึ้น ในลักษณะนั้น อะไร ว่าอ่านสมาธิเลยก็ดูมันด้วยขนาดนั้นนะ จะไปดูเฉยๆ เออมันก็โอดโอยนะเหมือนกับโยมสิ โอดโอยอันนั้นโอดโอยอันนี้ก็มันไม่มี ไม่มีเครื่องมือไม่มีอุปกรณ์ ไม่ได้สร้างเครื่องมือไม่ได้สร้างอุปกรณ์นะ คือสักการที่แล้วเราไม่ได้สร้าง ไม่ได้สะสมไม่ได้ฝึกหัด อย่างนี้มันก็เลยไม่มีกำลังเลยแต่ถ้าพวกมีกำลัง มันก็จะตายไปทั้งมีปลากำลังอยู่นี่แหละ ใจก็ เต็มที่เลย รับรู้รับทราบเป็นไปไป นี่มันไปไม่ไหว มันจะไปเท่านั้นแหละก็จบมันก็ลงไปเท่านั้น แต่ถ้ามันหายใจได้อยู่เนี่ยไม่เป็นอะไร ไม่ได้หรอก ไอ้ที่มันตายคือมันไม่หายใจ หายใจไม่ไหวขนาดนั้น คล้ายๆว่าไอ้มันไม่มีกำลัง มันไม่สู้ มันไม่สู้มันเลยหงายท้องก็โลกแก่ไปเลยที่ หงายท้องดิ้นกระเดียวกระเดียวไปแล้วหมดชอบตายไปเลย ไอ้ผู้ที่ฝึกหัดมาไม่เป็นอย่างนั้น มันจะเป็นอะไรก็ช่างเราก็ไม่ลืมหายใจเนี่ยแล้วก็ดูลมหายใจของเราอยู่ หายใจยาวๆก็ไปวางผ่อนเพื่อจะให้ร่างกายมัน ปรับสภาพของร่างกาย สภาพของร่างกายปรับสภาพลมเนี่ยลมของในร่างกาย โดยอาศัยลมหายใจ อาศัยลมหายใจเข้าช่วยเลย ถึงบอกว่าลมหายใจเราถ้าเราฝึกหัดให้มากๆเนี่ย มันก็ช่วยได้เหมือนกันนะ เขาเรียกว่าลมปราณ ใช้ลมปราณเนี่ยเป็นโอสถได้เหมือนกัน ใช้เป็นยาได้ได้อีกเหมือนกัน พอทำได้ แล้วก็จิตเหมือนกันเราฝึกมากๆจนมีกำลังเนี่ย พลังของจิตนี่เออเออ พลังของจิตพลังของความ นิ่ง จิตคือคือผู้รับรู้ ถ้าผู้รับรู้รู้นิ่งนิ่งอยู่เฉยๆเฉพาะหน้านิ่งได้นานๆนิ่งได้จนถึงว่า บอกไปหมดตัว ร่างกายเบาไปหมดเลยเหมือนก็ไม่มีร่างกาย อย่างนั่งอยู่บนเก้าอี้เหมือนจะมีตัวรู้รู้อย่างเดียว ลอยอยู่ไงเหมือนก็ไม่มีร่างกายในลักษณะนั้น มันก็จะต้อง ไปในลักษณะนั้นเออเพื่อปล่อยความรับรู้จากร่างกายไปเลย ไม่ต้องไปกังวลกับมัน อะไรอย่างนี้ทำได้ไหมล่ะเออถ้าฝึกหัดมารู้ตาเนี่ยอาจจะทำได้ เพราะว่าตลอดชีวิต เราไม่ได้ไป ทุ่มเทไปกับเรื่องอื่นหลวงตาตั้งแต่พันห้าร้อยสิบแปดมาแล้ว เราก็มาทุ่มเทให้กับเรื่องของการฝึกการหัด การประพฤติปฏิบัติตามครูบาอาจารย์เนี่ยท่านได้ฝึก อบรมบอกสอนเรามาอย่างไงเราก็พยายามทำเราอยู่ในลักษณะนั้น หลวงตาทำแบบไม่มีพิธีการแล้วก็ไม่มีพิธีกรรมเลยนะ การประพฤติปฏิบัติของหลวงตาไม่มัวมาตั้งนะโมตัสสะละ เราเราก็เริ่มกำหนดกันตั้งแต่ ตื่นมาเลยทีตื่นนอนมา มีสติแล้วก็สัมปชัญญะที่สมบูรณ์ก็เอาเอาตอนนั้น เราก็อาศัยอารมณ์ของกรรมฐานแล้วก็ดูอารมณ์ของกรรมฐาน ทางกายแล้วก็ทางจิตเลยดูไปเรื่อยๆตอนแรกก็พยายามดูแต่ลมหายใจอย่างเดียว ไม่ได้อะไร คือมันยังไม่รู้ตัวทั่วพร้อม รู้ตัวทั่วพร้อม แต่ทำไปมากๆจนจะมีชำนาญมันจะมีการในลักษณะรู้ตัวผู้ทั่วพร้อมนะ รู้ตัวทั่วพร้อมรู้ทั้งเรื่องของกายเรื่องของจิต นี่มันจะรู้หมดเลยรู้ในลักษณะนี้ รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเท่านั้นแหละ ก็เพียงแต่เป็นผู้รับรู้รับทราบเท่านั้นเอง ผู้รับรู้รับทราบ ไว้เท่านั้นเอง เป็นอะไร มีอยู่มียาก็เออฉันก็ไป มีอยู่มียามีข้าวปลาอาหารอะไรแล้วก็ฉันก็ไป ฉันก็ไปเถอะ ว่า ไม่มากไม่น้อยหรอกอยู่ว่าขนาดไหนมันอยู่ได้หมด เราบริโภคอาหารเราเป็นทานอาหารเข้าไปนี่รู้ รู้อยู่กับใจนี่แหละ ไม่ใช่ว่าใช้อะไรก็ไม่รู้จักพอนั่นมันเรื่องของความอยากนะ ถ้าความเนี่ยฉันเพราะความหิวความกระหาย ฉันมากหรอกฉันท่านี้มันรู้แล้วอยู่ได้อยู่ได้ อันนี้ลำไส้ของผู้สูงอายุแล้วนี่ งานมันไม่เหมือนคน เด็กคนที่เขาแข็งแรงนะ ลำไส้มัน มาหาได้ไม่มากอะไรแล้ว ไม่มากอะไรใช่มันก็ ไปเสื่อมไปกันหมดเลย ร่างกายนี่มันเสื่อมไปหมดทุกชิ้นส่วน ที่ภายในจะถึงไม่เห็นอันเดียวตาม มันเห็นตาปัญญาเนี่ยเห็นตาใน เห็นว่ามันสิ้นมันเสื่อมไปพร้อมๆกันหมดเลย ทั้งคนในขณะเห็น ภายยังไงภายในก็จะคล้ายๆกันไม่ต่างกันไม่ต่างกันใช่เออต่างกัน มันก็อยู่ในลักษณะนั้น การสำคัญที่สุดในเรื่องของความสอนของพระพุทธเจ้าคือการประพฤติ ปฏิบัตินี่แหละ ถ้าเราบูชาพระพุทธเจ้าแล้วก็คุณของพระพุทธเจ้าบ้างนะ ต้องปฏิบัติตามใช่เพราะพระพุทธเจ้า สรรเสริญมากเลยสรรเสริญในเรื่องของการปฏิบัตินะ ท่านสรรเสริญบุญ ไปธูปเทียนบวงสรวงอะไรต่าง กำหนด นี่เทรนที่เราพากันทำทำกันมาในยุคปัจจุบัน ท่านไม่สรรเสริญนะ ท่านสรรเสริญนักปฏิบัติที่ลงมือปฏิบัติลงมือทำเนี่ย ทำที่อยู่ในบ้านเนี่ยทำอยู่ในบ้านเนี่ย ให้ญาติโยมพากันใส่ใจฝึกหัดแล้วก็ปฏิบัติตัวเองอยู่ในบ้านนะอยู่ในครอบครัวให้มันได้ อยู่ในครอบครัวเนี่ยเออ ผัวเมีย ลูกเต้าเหล่าหลานอยู่กับเขาให้ได้ ถ้าเราปฏิบัติฝึกหัดจิตใจของเราเราจะรู้จัก ตัวเราเองถ้ารู้จักตัวเราเองเราก็รู้จักหมดลูกหลานเขาจะเป็นยังไงอะไรยังไง แล้วเราก็รู้จักหยุดพูดได้ สิ่งไหนมันควรจะพูดก็ไม่พูดแค่ ไม่ควรจะพูดเราก็ไม่ต้องพูดเราดูเฉยๆมาสื่อสัญญาณ ทางจิตนะนะทางจิตจิตใจสื่อสัญญาณออกไปโดยอาศัยกาย เอาเพียงมีแต่รอยยิ้มความพึงพอใจ แสดงกิริยาอาการออกไปทางนี้มันก็เพียงพอแล้วนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปพูดอะไรกันมากๆเลย ถ้าพูดมากๆเลยอยู่กับหลานน้อยเออ เหนื่อยเหนื่อยมากเลยถ้าพูดมากยิ่งเหนื่อยมากใหญ่ เพราะมาเด็กมันก็อยู่อย่างนั้นมันไม่รู้จักอะไรครับอย่างอะไรทั้งนั้น ก็เปิดไปเองปล่อยออกไปตามสัญชาตญาณของ เด็กคนที่อยู่ในวัย ที่กำลังมีการพัฒนาการ ของการเรียนรู้ในเรื่องของเขา นี่เราถ้าไม่รู้เรื่องของเขา เราเป็นเด็กมาอยู่แต่เราจะไม่ มันได้สมัยเราตอนเราเป็นเด็กกันเขาเราอยู่ในสภาพไหนเราจับ นี้เราไม่เห็นเขาแล้วมันไม่ไหว เราจะบริหารจัดการอย่างนี้แล้วเหนื่อยมากเลยนะอยู่กับลูกกับหลานนั่นเองใช่เพราะฉะนั้นเออมาดูที่จิตใจของเรา ฝึกหัดโดยอาศัยทำกรรมฐานเหมือนกับพระเขาทำนะ ก็รู้จิตใจของเรา พอจะพูดก็พูดไม่พูดจะพูดก็ไม่ต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช้ตัวเองในหลัก ใช้ตัวเองในเป็นหลัก ไปเรื่อยๆสอนเขา ให้มี ในลักษณะเป็นผู้ มีจิตใจที่ดีงามในลักษณะเสียสละบ้างแบ่งปันบ้าง อะไรบ้างที่ถ้าเขาเราไม่สอนเขาเนี่ยเขาจะไม่ช่วยเหลือใครเลยมันจะตัวเองเขาก็ไม่ช่วย เขาก็จะให้ผู้ใหญ่เลย ทำให้หมดเลยเขาไม่ยอมที่จะช่วยกันอื่นนะ อย่างนี้ เป็นลักษณะของกิเลสก็ตัณหาก็ทักนี่แหละ มันไม่ใช่ว่าเขาดื้อหรือมันไม่ดื้อหรอก เขา เกิดมาเพื่อเป็นสมบัติของกิเลสและก็ตัณหาเท่านั้นเพราะว่าเขาสร้างขึ้นมาเพื่อมือ นี่ จะต้องเข้าใจในลักษณะนี้ถ้าผู้ปฏิบัติธรรม ฝึกหัดจิตใจอยู่เราก็จะรู้จะเห็น ในเหมือนตามที่หลวงตาได้พูดมาเนี่ยนะ อย่างที่เนี่ยเองเขาดูงานเขาเลยนะครับ มีงานวันชีวิตของอาจารย์เนี่ยเขาก็จะมีไลฟ์สดอะไรต่ออะไรออกมาแล้ว แล้วก็ดูกิจกรรมของเขาบ้าง กิจกรรมของเขา ว่าเขาทำอะไรกันอะไรกันลักษณะไหนเออ เป็นมันเป็นไปในลักษณะ ทุกวันนี้นะไม่ว่าจะงานประเภทไหนแล้วล่ะ มันก็มีให้อยู่ในจอแก้วของเราอยู่ในมือของเราเนี่ยนะ มีเพียงแต่เรา สนใจไหมเท่านั้นเอง สนใจไหมเท่านั้น นอกจากศีลธรรมแล้วก็ ไม่มีอะไรนะนะ ไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งยืนยัน กับจิตกับใจของเรา ที่ทำ ของเรา ปลดปลง แล้วก็ปล่อยวางว่างสบายได้เท่ากับเรื่องของธรรมะเรา รู้ ความจริงตามความจริงของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเสีย แต่มันเป็นการละเล่นกันมันเป็นเรื่องของสมออกมา สมมติขึ้นมาสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเออ ในพักนี้มันก็จะผ่านไปหายไป อยู่อย่างนั้นไอ้เรื่องของ สมมติ สมมตินะทั้งโลก เรื่องของโลกเรื่องของภายนอก เรื่อง เรื่องของภายในก็เหมือนกัน ไอ้เรื่องความในคิดเราเนี่ย ที่มันขุดออกมามันก็ออกมาจากจิตเท่านั้นแหละ ออกมาจากจิตแต่มันไม่ใช่จิต ที่เราคิดว่าจิตเราเป็นผู้คิดผู้เป็นผู้คิดผู้อะไรไม่ใช่ จิตจะเพียงทำหน้าที่เป็นผู้รับรู้เท่านั้น ไอ้นั่นมันออกมาได้ยังไงอันนี้อย่าไปสงสัยนะ สงสัยเนี่ยเป็นประสาทจะกิน แต่ใช่มันเป็น ถ้าพูดอีกอย่างหนึ่ง เป็นเครื่องมืออีกอย่างหนึ่งอัตโนมัติ อัตโนมัติเหมือนพัน ไอ้เครื่องมือภายนอกเราเห็นอยู่นั่นแหละเออภายนอก ในโทรศัพท์เราส่งออกมาจากภาพเสียง แต่มันไม่ใช่โทรศัพท์นะแต่มันออกมาจากโทรศัพท์ แต่มันไม่ใช่ ไม่ใช่เครื่องไม่ใช่อะไร เป็นเรื่องของความอัตโนมัติเหมือนกันอย่างนั้น แต่เรื่องของจิตใจเหมือนกันเรื่องของจิต สิ่งที่อยู่ ในจิตนะออกมาจากจิตนะนะ แล้วก็พูดกำกับหลวงตาพูดกำกับไว้ให้ ฟังแล้วก็เข้าใจ อย่างชัดเจนเลยว่า ไอ้สิ่งที่มันคิดอยู่นั่นมันไม่ใช่จิตนะไอ้สิ่งจิตไม่จิต ใช่ ที่เรียกว่าจิตนะเป็นหน้าที่ มีหน้าที่คือรับรู้เท่านั้นเป็นผู้ที่รับรู้ รับรู้ความรู้สึกและว่าความรู้สึกมันก็เกิดที่จิต ความรู้สึกก็อีกอันหนึ่งจิตก็เป็นอีกอันหนึ่งไง ใช่ไอ้ความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ อารมณ์มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง รับรู้อารมณ์มันก็เป็นอีกอย่างมันสองอย่างนี้ ให้ภาวนามากๆเลยมันจะเห็นไอ้ส่วนที่ละเอียดในดังที่หลวงตาพูดให้ฟังนะ เห็นเห็นได้อย่างชัดเห็นได้ด้วยสติ ก็ประมาณได้ด้วยมือเครื่องมือที่เราสร้างขึ้น เราสร้างเครื่องมือขึ้นมาให้ได้ เห็นสมาธิปัญญาทานภาวนานี่แหละคือเครื่องมือ เครื่องมือที่จะให้เรารู้แจ้ง เห็นจริง ในธรรมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นธรรมภายในก็ธรรมภายนอก ธรรมภายในก็คือจากกายใจของเรา ธรรมภายในก็คือใจของเรา และสิ่งที่อยู่ในใจของเราเรียกว่าธรรมภายในธรรมภายนอกออกมาก็เรียกว่ากายกายนี้มันอยู่ข้างนอก แต่ใจนั้นมันอยู่ข้างใน ใจมันอยู่ข้างในอยู่ข้างนอก มันมี เกิดการนั้นละคือสองส่วน สองส่วน ในส่วนนี้ก็เรียกว่าใจ เออหรือส่วนของนามธรรม อีกส่วนหนึ่งก็ของกายก็เรียกว่ารูปธรรม ส่วนนี้ละเป็นสิ่งที่มันไม่เที่ยงแน่นอน เราจะไปตัวหาคน อะไรจริงๆจังๆเอามายืนยัน ชาว โลกของวิทยาศาสตร์ที่ได้รับรู้อะไรบ้างไม่ได้เลย แต่ตายว่ามันเป็นตัวเป็นตนแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะต้องเสื่อมสลาย หาอะไรไม่ได้เลย คำว่าเป็นตัวตนคือสมใช้กันเฉยๆ ใช่สมมติขึ้นมาสมมติขึ้นมาสื่อสาร ให้มัน กันและกันนะ ขอให้เราเข้าใจว่าอันไหนมันมันเป็นสมมติ ถ้ารู้จักสมมติจากสุดของสมมติวิมุตติจะเกิดขึ้น